เจ็ด วิธีการสร้าง Competency สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลในองค์กรค่ะ วันนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะได้รู้กันค่ะ สวัสดีค่ะลีโอ แล้วก็ที่นี่ค่ะสถานีปรับจูนค่ะ เรากำลังปรับจูนมุมมองใหม่ๆ เพื่อค้นหาแนวคิดและก็วิธีการทำงานที่เป็นตัวตนที่แท้จริงผ่านแต่ละบุคคล เพื่อให้การทำงานนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ค่ะในยุคดิจิทัลแบบนี้ที่มีการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้มากมายอย่างแพร่หลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานค่ะ การสื่อสารค่ะ ชีวิตประจำวันการเรียนสำหรับน้องๆ การช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการทำธุรกรรมค่ะล้วนแล้วแต่มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาใช้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่บุคลากรขององค์กรเองนะคะ ยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ เพราะว่าอะไรคะเนื่องจากว่าบางคนค่ะ รู้สึกว่าไม่อยากจะออกจาก safe zone เลย การทำงานการเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอาจจะเป็นเรื่องที่เรียนรู้ได้ยากนั่นเองค่ะ ฉะนั้นค่ะเมื่อองค์กรนะคะ อยากจะมีการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้นะคะ ก็ต้องมีการผลักดันค่ะ ให้เกิดการเรียนรู้ภายในองค์กร ให้เป็นวัฒนธรรมการเรียนรู้เพื่อที่องค์กรค่ะจะสามารถเปลี่ยนถ่ายยุคการทำงานในรูปแบบเดิมๆนะคะ เข้าสู่ยุคของดิจิทัลได้นั่นเองค่ะก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Trust Vision ด้วยนะคะสำหรับยุคนี้ค่ะที่เราได้ยินกันบ่อยๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Digital Transformation นะคะ หรือว่า ดี เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ การนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยนะคะ ในการพัฒนารูปแบบของการทำงานเปลี่ยนสิ่งเก่าๆนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานลดระยะเวลานะคะ รวมไปถึงเพิ่มประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูค่ะ กระบวนการเปลี่ยนถ่ายสู่ความเป็น Digital Transformation นะคะ ก็มีอยู่ สาม กระบวนการด้วยกันค่ะ หนึ่งเลยก็คือ Digitization นะคะ แล้วก็มาสู่ Digitalization ค่ะ แล้วก็เข้าสู่ Digital Transformation นั่นเองค่ะ ในส่วนของ Digitization นะคะ เราก็มีการเปลี่ยนเอารูปแบบของกระดาษค่ะ เข้ามาสู่รูปแบบของไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ JPEG ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ไฟล์ Document ไฟล์ Excel อะไรต่างๆนะคะ เพื่อให้การทำงานนั้นสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนต่อมาค่ะใน part ที่สองนะคะ นั่นก็คือ Digitalization ค่ะ เมื่อเรามีการอัปเดตไฟล์ข้อมูลต่างๆแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำ process ต่างๆของเทคโนโลยีค่ะ ให้มีการตอบสนองการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการค้นหาไฟล์ต่างๆ ที่เรามีการแปลงไฟล์เข้ามาเก็บในเครื่องคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นขั้นแรกของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากขั้นตอนแรก ส่วนขั้นตอนที่สามค่ะ สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือภาพใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะ Digital Transformation นะคะ เนื่องจากเรามีระบบไฟล์การเก็บการค้นหาที่ดีแล้วใช่ไหมคะ พอมองภาพใหญ่มากยิ่งขึ้นในโมเดลธุรกิจนะคะ เราก็มีการเปลี่ยนถ่ายครั้งสำคัญค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญในระดับธุรกิจเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่เราเห็นตัวอย่างชัดเจนนะคะ แน่นอนว่าก็คือ Netflix นะคะ จากที่ร้านเช่าวิดีโอปกติธรรมดาให้วิดีโอตอนนี้ไม่ต้องเดินไปร้านเช่าวิดีโออีกต่อไปนะคะ เพียงแค่กดรีโมทก็สามารถที่จะดูหนังได้ในทีวีที่บ้านแล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูนะคะว่าองค์กรเนี่ยจะสามารถนำเอากระบวนการต่างๆนี้ มาสร้าง Competency สู่การเปลี่ยนแปลงสำหรับทางดิจิทัลในองค์กรได้อย่างไรบ้าง วันนี้ก็มี เจ็ด วิธีการสร้าง Competency สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลในองค์กรนะคะ มาฝากกัน ข้อแรกค่ะ Develop a clear digital transformation strategy นะคะ หรือว่าการพัฒนากลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ เริ่มจากการที่เราต้องมาวิเคราะห์วางแผนนะคะ ให้มีการเปลี่ยนถ่ายสู่ดิจิทัลที่สมบูรณ์นะคะ การสรุปเป้าหมายต่างๆ วัตถุประสงค์ที่ชัดเจน เทคโนโลยีที่จะนำมาขับเคลื่อนให้องค์กรเนี่ยมีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะมีการปรับปรุงวิธีการทำงานกระบวนการต่างๆ อย่างไรนะคะ เราก็ต้องมีการประเมินค่ะในเรื่องของการดำเนินการหรือว่ากรอบขอบเขตต่างๆ ที่เราจะสร้างแล้วก็จัดสรรสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับองค์กรจริงๆนั้น ต้องมีอะไรบ้างนั่นเองค่ะ สอง ค่ะ invest in technology ค่ะ คือการลงทุนในเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ การเลือกเอาเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่จะมาใช้ในองค์กรไม่ว่าจะเป็นระบบประเมินผลนะคะ หรือว่าระบบ cloud นะคะ เครื่องมืออัตโนมัติเหล่านี้ค่ะ จะช่วยให้เกิดประโยชน์สำคัญนะคะ เพื่อรวบรวมเอาคนนะคะ กระบวนการทำงานแล้วก็เทคโนโลยีนะคะ เข้าไว้ด้วยกันให้มาช่วยตอบโจทย์การทำงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของทางธุรกิจได้มากที่สุดนั่นเองค่ะสาม ค่ะ Partner with Technology Company ค่ะ หรือว่าการเป็นพันธมิตรกับบริษัทเทคโนโลยีค่ะ นั่นก็คือการร่วมมือกับผู้จัดจำหน่ายทางเทคโนโลยี แล้วก็นำเอาบริการต่างๆนะคะ รวมถึงความเชี่ยวชาญ แล้วก็ทรัพยากรที่พวกเขามีค่ะ เพื่อมาสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพในองค์กรนะคะ เมื่อเราได้รับนะคะ การทำงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านจาก partner ของเรามาสร้างการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีขึ้นอีกด้วยค่ะสี่ ค่ะ Build a Digital Savvy Team หรือการสร้างทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้านดิจิทัลนั่นเองนะคะ นั่นก็คือการคัดเลือกหรือว่าการระบุบทบาทสำคัญค่ะสำหรับผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลนั่นเองค่ะ และก็ไม่ใช่ว่าใครๆก็เป็นได้นะคะ ทั้งๆที่เรามีการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการที่จะดัดแปลงเอาการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในรูปแบบของการทำงาน นั้นย่อมมีรายละเอียดมากกว่าในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นค่ะเราต้องมีการคัดเลือกบุคลากรนะคะ ตัวอย่างที่จะมาเป็น coaching ให้กับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วยค่ะข้อ ห้า ค่ะ Foster a Culture of Innovation ค่ะ หรือว่าการส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งนวัตกรรมนั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะก็คือการกระตุ้นให้พนักงานค่ะ ทดลองไปใช้เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมต่างๆ ที่บริษัทนำเข้ามาใช้นะคะ หรือแม้กระทั่งค้นหาการนำนวัตกรรมอื่นๆนะคะ มาขับเคลื่อนในการทำงานของบริษัทนั่นเองค่ะ เนื่องจากบุคลากรในองค์กรนะคะ ยังยึดติดกับการทำงานแบบเดิมๆค่ะทำให้องค์กรค่ะ ไม่สามารถที่จะก้าวเข้าสู่การทำงานแบบยุคดิจิทัลได้ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะในการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ภายในองค์กรนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพื่อที่จะให้ องค์กรค่ะสามารถขับเคลื่อนแล้วก็ก้าวเข้าสู่การทำงานสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ข้อ หก ค่ะ continually monitor and measure progress หรือว่าการตรวจสอบแล้วก็วัดผลความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะเราก็จะมีการสร้าง metric นะคะ เพื่อที่จะติดตามการดำเนินการการเปลี่ยนถ่ายทางดิจิทัลของบริษัทนะคะ ใช้ข้อมูลตรงส่วนนี้ค่ะ ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานตามความจำเป็น เพื่อที่จะติดตามค่ะว่าเทคโนโลยีต่างๆ ที่นำมาใช้ค่ะ ตอบโจทย์กับการทำงานขององค์กรเพียงพอหรือยัง หรือแม้กระทั่งค่ะบุคลากรที่มาใช้เทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้ค่ะ มีความเข้าใจในเครื่องไม้เครื่องมือที่นำมาใช้มากเพียงพอหรือยัง ซึ่งการติดตามวัดผลความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนี้นะคะ จะทำให้เราสังเกตเห็นจุดอ่อน แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องในการทำงานกระบวนการต่างๆ ค่ะ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ communicate the value of digital transformation throughout the company คือการสื่อสารคุณค่าของการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลให้ทั่วทั้งบริษัทนั่นเองค่ะ ตรงจุดนี้นะคะเราต้องตรวจสอบให้แน่ใจค่ะว่ามีการสื่อสารนะคะ ให้ทั่วทั้งองค์กรเนี่ยเข้าใจถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลนะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวพนักงานเอง หรือว่าภาพรวมของบริษัท เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับทุกคนในองค์กร ให้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากบุคลากรขององค์กรนะคะ ก็จะต้องมีความพร้อมนะคะ มีทัศนคติที่ดีต่อดิจิทัลด้วยนะคะ ฉะนั้นค่ะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านดิจิทัลนะคะ จึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่องค์กรจะต้องดำเนินการนะคะ เนื่องจากทัศนคติของบุคลากรนะคะ มีความสำคัญอย่างมากค่ะ ในการผลักดันการพัฒนาองค์กรนะคะ ฉะนั้นค่ะ การสื่อสารให้ทุกคนในองค์กรนะคะ มีความคิดในทางเดียวกันค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องผลักดันให้เกิดอย่างต่อเนื่องค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของการทำ Digital Competency ค่ะ มีข้อดีมากมายเลยนะคะ อย่างที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือในเรื่องของ productivity ค่ะ เรื่องของ innovation ค่ะ engagement ค่ะ และก็สุดท้ายนะคะในเรื่องของ cost ค่ะ ดังนั้นนะคะในการสร้างความสามารถทางดิจิทัลในองค์กรค่ะ เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากนะคะสำหรับยุค สี่จุดศูนย์ นี้นะคะ เนื่องจากว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ในสังคมไม่ว่าจะเป็นในภาคของธุรกิจเอง หรือว่าประชาชนผู้บริโภคนะคะ กระแสของเทคโนโลยีค่ะมีบทบาทสำคัญอย่างมากค่ะจำเป็นที่จะต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะคะ การเปลี่ยนแปลงสู่ยุคดิจิทัลหากองค์กรของคุณค่ะ ไม่อยากจะถูก Digital Disruption ค่ะสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดตามอ่านบล็อกเต็มๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรัสต์วิชั่น ดอท ซีโอ นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Trust Vision ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ และพบกันในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ